โดนแล้ว ครับโดนแล้วครับ คนสองเล สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านที่เข้ามารับชมช่อง YouTube คนสองเลนะครับผม วันนี้ก็ก่อนออกหมายผมจะพามารีวิวปืนนะ นี่ครับผม ปืนกระบอกใหม่นะ เป็นไม้มะลิดนะครับ นี่ครับผม และนี่ก็เป็นไกระฆังนะ <laughs> นี่ครับลายไม้ แล้วก็ตรงนี้จะเป็น เอ่อ ปีกของน้าหยองนะครับ ปีกของน้าหยองได้สลักคนสองเลเอาไว้นะครับผม นี่ฮะ แล้วก็ส่วนหน้าก็จะเป็น fiber optic นะครับ นี่ฮะ ช่วงชักของปืนกระบอกนี้ก็อยู่ที่เจ็ดสิบห้านะครับ ช่วงชักอยู่ที่เจ็ดสิบห้า นี่ครับผม ชุดนี้มาเต็มระบบนะครับ <laughs> ไกลละกังศูนย์ fiber optic เต็มระบบนะครับ แล้ววันนี้ผมจะพากระบอกเก่าไปด้วยนะฮะกันพลาดครับผม <laughs> เพราะว่ากระบอกใหม่นี้ผมยังไม่เคยใช้นะฮะผมจะพากระบอกเก่าไปด้วยนะครับ กระบอกเก่านี้ก็เป็นของนัตเต้ยเหมือนกันนะครับ นี่ครับ เป็นไม้ประดู่ทั้งลำนะฮะ นี่ กระบอกเก่า วันนี้ก็เลยจะต้อง เอากระบอกเก่าไปด้วยเพราะว่ากระบอกใหม่นี้ผมยังไม่เคยยิงนะไม่เคยใช้ไม่เคยยิงขวดไม่เคยทำอะไรทั้งนั้นนะฮะประกอบเสร็จเมื่อคืนนะครับ แล้วก็ เช้านี้ก็จะไปกันเลย โอเคสำหรับท่านไหนที่กดติดตามมาแล้วก็ขอขอบพระคุณเป็นอย่างมากนะครับ ส่วนท่านไหนที่ยังไม่ได้ติดตามก็ช่วยกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วย เสร็จแล้วเราก็ไปแต่งตัวแล้วก็ออกหมายกันเลยครับผมไป ตอนนี้เราเข้ามาอยู่กันที่เอ่ออะไรวะเนี่ย ประตูน้ำแถวแถว ประตูน้ำแถวองครักษ์นะฮะผมไม่รู้ว่ามันชื่อว่าประตูน้ำอะไร มากับกระบอกใหม่นะวันนี้ จะลองมาเทสดูยังไม่ได้ลองอ่ะยังไม่ได้ลองยิงเป้ายิงขวดอะไรเลยเดี๋ยวลองมาลองเทสดูก่อน ไม่รู้จะมีตัวให้ยิงว่านะแต่เห็นทำเลมันสวยดีผมเคยมาที่นี่เมื่อนานมาแล้วนะ หลายเดือนแล้วครับ ว่าจะไปปาจีนนะมันเป็นทางผ่านนะผมมาจากคลองแปดเป็นทางผ่านที่ผมจะไปปาจีนก็เลยลองแวะดู ก่อนสักแป๊บนะฮะ เผื่อมีตัวให้ยิง โดนครับโดน โดน โดนแล้ว นี่ครับโดนแล้วครับ โดนแล้ว ช่อนไอช่อนไอช่อน ไหนครับ โดนแล้ว โอ้โหตัวดีฮะ นี่ครับเปิดตาปืนช่างเต้ยฮะ โดนแล้วครับไอช่อนตัวดีนะเปิดตาปืนช่างเต้ยมาแล้วครับ ดูว่า ของเขาดีจริงครับ <laughs> นี่ ติดไม้ นี่ครับ ปืนช่างเต้ยฮะเปิดตาแล้วไอช่อนตัวเบ้งเลยฮะ นี่ครับ โอ้ โอ้โลกว่าแน่นอนครับตัวนี้โอ้ นี่ โอ้พันละพันแป๊บเดียวพันเลย นี่ครับผม เปิดตาก็บอกใหม่แล้วนะไอช่อนตัวเบ้ง เดี๋ยวพันไม้ยังไง ดูนะดูนะดูนะเข้าตรงไหนยิงไกลนะเมื่อกี้ เนี่ยโอ้โห เข้านี่นะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยว นี่ครับผมเอามาให้ดูกันเลย ตัวเบ้งตัวโลกว่า นี่ครับโอ้ตัวใหญ่จริง เดี๋ยวให้ดูกันชัดๆนะเดี๋ยวหาว่าผมโชว์ปลาไม่ชัดอีกนี่ครับ นี่ ตัวใหญ่ครับเข้ากลางแก้มนะยิงขึ้นจิบน้ำนะขึ้นยิงเข้ากลางแก้ม แต่ยิงไกลหน่อยนะ นี่ครับผม โอเค เดี๋ยวผมขอเอาปลาไปเก็บก่อนนะตัวใหญ่จริงครับวันนี้ นี่ ใหญ่ยาวด้วย ลมเริ่มแรงแล้วนะแต่ได้มีตัวฮะไอช่อนก็ ไอช่อนก็เห็นจิบน้ำอยู่หลายตัวฮะ แต่ได้ แต่ปลานิลคงมองไม่เห็นนะครับน้ำแบบนี้ นอกจากว่ามันจะลอยผิวผิวน้ำจริงๆถึงจะมองเห็น ลมเริ่มมาแล้ว สงสัยเราต้อง ย้ายที่นะย้ายหมายนะครับ เดี๋ยวต้องย้ายหมาย ย้ายหมายใหม่เผื่อ จะได้เจอตัวเพิ่มอีกนะ ครับผมตอนนี้เราก็ย้ายหมายมาที่เอ่อ ตรงนี้ เป็น ประตูน้ำกองชวดงูเห่านะครับ เป็นประตูน้ำกองชวดงูเห่า ย้ายหมายมาโห ปลา ปลานิลเล็กเยอะเลยฮะ ลอยเป็นฝูงๆเลยครับ เดี๋ยวเราลองดูสักแป๊บหนึ่งเผื่อมีตัวให้ยิง ว้า ไปเดี๋ยวไปดูกัน นี่ครับผมนั่นถนนใหญ่ทางไปบ้านท่าง ปลาเล็กลอยเยอะเลยนะครับน้ำสวยฮะ ไม่รู้จะมีตัวใหญ่ให้ยิงวะนะ ตัวเล็กลอยเพียบเลย ไอช่อนขึ้นจิบน้ำนะไอช่อนขึ้นจิบน้ำอีกแล้ว ตรงนี้ไอช่อนเยอะนะ ตรงนี้มีลูกปลาเดี๋ยวมันอาจจะวนมากัดลูกปลาตรงนี้มั่งก็ได้นะ <laughs> อ้าว ข้างล่าง ยาวาเต็มเลยฮะ ข้างล่างหญ้าวาเต็มนะฝั่งนี้ยิงไม่ได้นะ เมื่อกี้ผมก็ลงไปดูฝั่งตรงนู้นนะฝั่งไกลๆที่มีน้ำนู่นนะแต่ยิงไม่ได้ลมมันพัดครับ ก็เลยวนมาตรงนี้ เหมือนมีไอ้ ช่อนจิบน้ำอยู่ อึ๊บ นี่ ขึ้นมาดูข้างบนเห็นชัดดี โอ้ยไอช่อนไอช่อนไอช่อน เห็นแล้วครับ อยู่ฝั่งนู้น เห็นไอช่อนแล้วขึ้นจิบน้ำอยู่ฝั่งนู้นเดี๋ยวเราลงไปดูกันนะ เนี่ยครับตรงนี้มันมีปลาเล็กเยอะเลยนะ มันเป็นเหมือน มีมันมีน้ำออกมามันมันเป็นเหมือนน้ำไหลมาจากตรงไหนฮะเนี่ย เป็นเหมือนท่อน้ำไหลออกมาฮะ มันเป็นเหมือนท่อน้ำไหลออกมาแล้วก็ ปลานี่มาอออยู่ตรงนี้เยอะเลยนะฮะ เมื่อกี้ผมเห็นไอ้ช่อนนะพอเดินลงมาหายเลย ไม่รู้ไปไหนล่ะเมื่อกี้ไอ้ช่อนขึ้น ลอยขึ้นมาจิบน้ำตัวดีอยู่นะฮะ พอมานั่งเฝ้าหายเลยครับ <laughs> แต่มีแต่ลูกปลาเล็กเยอะเลยนะลูกปลาเล็กเนี่ยมวลข้างล่างเนี่ยเป็นลูกปลาเล็กๆทั้งนั้นเลยไม่รู้ปลาอะไรนะ มันเหมือนมันมาเล่นน้ำนะ เหมือนมันมาเล่นน้ำเพราะว่าน้ำมันมันไหลออกมาจากตรงไหนไม่รู้อะ ครับตอนนี้เราก็กลับมาถึงบ้านแล้วนะฮะ ตอนแรกก็กะว่าจะไปแวะ บางกะจิกกับ คลองนางเล็กด้วยนะ <laughs> แต่บังเอิญว่าไม่ไหวจริงๆครับร้อน เที่ยงแล้วมันร้อนมาก ก็เลย กลับบ้านก่อนดีกว่า ไงก็วันนี้ก็ได้ปลามา ตัวใหญ่อยู่นะฮะ ก็เปิดตาได้สำเร็จนะครับ ปืนกระบอกใหม่ฮะช่างเต้ย แม่นจริงครับผม ยิงดีนะครับ <laughs> แต้มเดียวครับวันนี้แต้มเดียว นัดเดียวทีเดียวแต้มเดียว <laughs> โอเคครับผมยังไงก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับ คนสองเลสวัสดีครับ